รีวิวหนังสือที่หมิวซื้อมาแต่หมิวยังไม่ได้อ่าน หมิวซื้อหนังสือมาเยอะมากแต่ว่าหมิวยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ ก็คือแบบว่ายังไงล่ะหมิวยังไม่อ่านเลยหมิวอ่านแค่เล่มนี้เนาะสอง สองร้อยเก้าสิบห้าข้อนะคะ แล้วข้อความก็มาแล้วเรียบร้อย ก็เลยเขาเรียกอะไร อันนี้อันนะคะ อันนี้เป็นหนังสือที่แบบว่าถ้าเราไปยื่นเอกสารแล้วก็จะได้หนังสือตัวนี้มานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะการ์ตูน แล้วก็เป็นของเวียดนามนะคะ ของเวียดนามหมิวก็ซื้อมาสองเล่ม แต่เล่มนี้มันจะครบนะคะ มีห้าร้อย ห้าร้อยกว่าข้อมันจะมีครบหมดเลย ก็คือเหมือนคำตอบเดียวกัน แต่ว่าโจทย์มันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ มันมีครบจบ แล้วก็เป็นของเกาหลี ของเกาหลีหมิวก็ยังไม่อ่านเลยค่ะ ของเกาหลี ของเกาหลีก็แน่นนะคะ แต่ว่าหมิวยังไม่อ่านเลย แล้วก็ของเยจู ของเยจูนะคะสำหรับหมิวนะ ของเยจูก็แน่นค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนเหมือนหมิวเนาะหมิวไม่ได้เรียน แบบว่าเขาเรียกอะไร ไม่ได้เรียนทางมุนฮวาระดับสามกึบสี่กึบ ข้อมูลเรื่องประวัติศาสตร์หมิวไม่แน่นค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หมิวไม่แน่น แต่ของเจอะไรนะเยจูก็คือแน่น เขาจะอธิบายหมดเลยค่ะ อธิบายหมดเลยนะคะหมิวก็เปิด เปิดดูเฉยๆ แต่ไม่ได้อ่านแบบจริงจังนะคะ เร็วมากค่ะ แล้วก็ของแม่มุกนะคะ ของแม่มุก ของแม่มุกหมิวก็ซื้อมานานแล้วค่ะ แต่ว่า ตอนนี้หมิวก็ติวข้อสอบกับแม่มุกอยู่นะคะหมิวก็ซื้อมานานแล้วแหละ แต่ว่า แต่ว่ามันแบบว่ายังไงล่ะ ไฮไลท์แรกๆนะหมิวไม่เข้าใจนะ เอาจริงๆหมิวก็อาจจะแบบว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร สมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แบบว่าจำ point จำ point ดู Gmail แล้วก็ highlight point อ่ะ หมิวก็เลยแบบว่า ตอนแรกหมิวไม่เข้าใจว่า point คืออะไร หมิวจำทั้งโจทย์เลย แรกๆหมิวท้อเลยนะ หมิวท้อเลย โอ้ทำไมยากจัง จำทั้งโจทย์ยาวๆเลย ทำไมยากจัง แรกๆเนาะ หมิวท้อมากเลยค่ะ แต่ว่าหมิวก็ต้องขอบคุณพี่เพจช้อปปิ้งตามสั่งนะคะ ที่แนะนำเพจเพื่อนบ้านให้หมิวได้รู้จักนะคะ หมิวก็เลยไปสั่งหนังสือกับ กับเพจเพื่อนบ้านมานะคะ แล้วหมิวก็เลยเข้าใจเลยว่า point มันคืออะไร หมิวเข้าใจเลย point มันคืออะไร อ่ะ แต่ว่าตามที่หมิวซื้อมานะมันก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าข้อมูลก็เอามาจากเนี่ย ข้อมูลเอามาจากที่เดียวกัน มันเป็นข้อสอบมันก็เป็นแหล่งเดียวกันค่ะ จะเป็นของไทยของเวียดของเกาหลีก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันมันแบบว่าอันไหนที่อำนวยความสะดวกให้เรามากที่สุด ก็คือ เนี่ยไฮไลท์ให้เราแล้วก็มีคลิปเสียงให้ฟัง เออมันก็แบบว่าอำนวยความสะดวกให้เรา แต่ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยค่ะ อืมหมิวก็ซื้อมาหลายเล่ม แต่ว่าหมิวยังไม่ได้อ่าน แล้วหมิวก็ยังไม่ได้จด เออ มันก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะ ขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราจดเราก็จำได้ แต่หมิวบางครั้งหมิวจดไม่เยอะด้วยแหละ บางครั้งหมิวก็ ข้อนี้จดแล้ว แต่พอมาฟัง พอมาฟังลืม จับพอยไม่ได้ ก็คือหมิวจดน้อยไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับเราด้วยค่ะหมิวก็ต้องบอกตัวเองว่ามิว <laughs> ต้องเตือนตัวเองแรงๆว่ามิว ได้วันสอบแล้วนะ นี่แหละค่ะ อันนี้อันนี้มาว่ามาเล่าให้ฟังเนาะ มาเล่าให้ฟังนะคะ โอเคนะคะ ขออนุญาตไปจดข้อสอบก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ไปแล้วนะคะ